สวัสดีครับพบกับผมนาย Kururu LABO อีกแล้วนะครับ กับการหาส่วนลด Steam แบบที่สอง แบบที่สองนี่ก็จะสอนประมาณ สองสาม แบบ นี่เกมส่วนลดของผมที่ซื้อมา อ่ะขั้นแรกก็ก็เข้ามาหน้าเว็บ store dot steam ครับ หรือก็ Steam Power Rate มันเดิมมาครับ กดเข้ามาปุ๊บ พอกดเข้ามาใช่ไหมครับ เราก็จะเจอด้านขวาล่าง นี่คือส่วนลดของเกม อันนี้ซึ่งใครๆก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ซึ่งอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องสอน ไม่ไม่ต้องเป็นต้องบอกหรอก เพราะว่ามันมีขึ้นหน้าเว็บหลายอยู่แล้ว แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการหาส่วนลดของ Steam ขั้นแรกเราก็เข้าไป Humble Bundle นะครับ คงจำได้นะครับว่าที่เอา Dead Space สาม อะไรพวกนี้มาแจกขายกระหน่ำซึ่งมันไม่มีแล้วใช่ไหม ที่จริงมันก็ยังจะมีอยู่นะครับ แต่ว่าเกมมันไม่ค่อยดัง เขาเลยไม่แบบเป็นข่าวเท่าไหร่ ให้เรากดที่ Humble อะไร The Humble Weekly Sale นะครับ Weekly Sale อะไรเนี่ยแหละ ผมก็อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ พอไปปุ๊บเราก็จะเห็น time remaining ก็คือ วันที่หมดเวลาในการไอ้นี่ครับ หมดเวลาในการนับถอยหลังมันจะเจ็ดวันจะมีเกมเปลี่ยนใหม่ทุกเจ็ดวันเจ็ดวันนะครับ ไอเกมตรงนี้ ซึ่งวิธีเราซื้อก็ง่ายครับ ใช้ PayPal เหมือนเดิม ถ้าเราจะอันนี้เป็นเว็บเหมือนการกุศลนะครับ ว่าเราจะซื้อเท่าไหร่ ยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งรวย เอ้ยไม่ใช่ ยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งดีครับ เป็นการกุศลเอาไปบริจาคให้เว็บอื่น เอ้ยพวกองค์กรอื่นๆ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าองค์กรไหนนะครับ ซึ่งได้ข่าวมาอีกที วิธีซื้อ ถ้าซื้อแบบ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ก็ดีครับ ไว้แบบเหมือนบริจาคไปเยอะ แต่ถ้าเราจนแบบผมอย่างเงี้ย โคตรจนเลย ก็ซื้อแบบถูกๆคือ custom amount นะครับปุ๊บเราก็ใส่แค่หนึ่งดอลลาร์ปุ๊บ มันก็จะขึ้น บอกว่า warning ถ้าคุณจะไม่ได้รับเกมอีกสองเกมที่มันขึ้นกุญแจล็อกตรงเนี้ย ถ้าคุณใช้ยอดไอ้ถ้าคุณแบบยังไงบริจาคไม่ถึงยอดของมัน บอกให้เพิ่มอีก สี่จุดแปดหนึ่ง ดอลลาร์ เราเพิ่มไป สี่จุดแปดหนึ่ง ดอลลาร์ปุ๊บ ตอนนี้ก็ยังขาดอยู่ ไม่ใช่ดิ มันต้องเป็น ห้า ห้า เมื่อกี้มันหนึ่ง เราก็จะพอดีเป๊ะ อันนี้เราก็จะได้เกม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซึ่งเกมมันไม่ค่อยดัง เกมพวกนี้ผมก็เลยไม่ซื้อ อันนี้ให้เราใส่อีเมลของเรา แล้วก็ใส่ gift code ซึ่งแล้วก็กด PayPal ครับ ไม่ต้องไปซื้อตามเว็บอื่นๆนะครับ เพราะว่าเว็บอื่นๆ บางเว็บ บางเว็บเท่านั้นที่ผมย้ำนะ มันกดราคามากๆ เช่น ครั้งที่แล้ว Humble Bundle เขาขายไอ้แปดเกม มันภายใน สามสิบ บาท แต่คนไทยเอามาขายต่ออีกเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย ซึ่งมันผมคิดว่ามันน่าเกลียดนะครับ มันไม่ใช่ เขาเอาไปเป็นบริจาคการกุศล แต่ว่าคนไทยทำแบบนี้มันก็ไม่ถูก ผมก็เลยมาสอนวิธีการซื้อใน Humblebundle นะครับ ก็อันนี้เราก็ใส่อีเมลไป ซึ่งผมไม่ซื้อนะ แล้วเราก็เลือกครับ จะจ่ายโดย credit card หรือ PayPal หรือ Amazon Payment หรือ Google Wallet แล้วแต่เรานะครับ พอกดปุ๊บ มันกด next กด next ปุ๊บ ตอนนี้ก็เราก็เข้าที่ Hotmail มันจะส่งเมลไปที่ Hotmail ของเรา ปุ๊บ รอสักครู่นะครับ อ่า ตึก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  ซึ่งอันนี้ผมก็เพิ่งซื้อของไปใน Steam แบบกระหน่ำ อ่า อันนี้จะอยู่ใน Steam สำหรับผม เอ้ยไม่ใช่ในเก็บถาวรของผมนะครับ อ่ะ อยู่ไหนวะ ลืมแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอเวลาหาก่อน ซื้อซื้อซื้อเยอะเกินไป มันจะอยู่หน้าหลังๆหน่อย นี่ครับ มันจะส่งเป็นอีเมลมา Humble Bundle นะครับ แล้วบอกว่า Humble Bundle อันนี้ก็สำหรับที่เราซื้อซื้ออะไรไปบ้าง ถ้าเรากดลืมว่าเราซื้ออะไรไปบ้าง เราก็จะขึ้นตรงนี้ มันจะส่งส่งมาให้ว่าเรามีอะไรมั่งนะ แล้วกดพวกตรงเนี้ย sign up อะไรพวกเนี้ย มันจะส่งว่าอีเมลเนี้ยได้ซื้อทำการซื้ออันนี้ไป อันนี้ไป อันนี้ไป ซึ่งผมก็ซื้อมาต้องสามอัน อันแรกเราก็ใช้ไปแล้วนะ เข้าเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูว่าเป็นยังไง แต่ก็ไม่ต้องไปดูหรอก เพราะว่าคีย์มันใช้หมดแล้ว ผมกวาดเรียบ อันนี้เราก็จะกดปุ๊บกด redeem อ๋ออันนี้ก็เป็นของ Origin นะครับ Origin เราก็จะเจอเกมต่างๆในนี้นะครับ ซึ่งเราก็เอาไปทำการ redeem ง่ายๆ อันนี้ผมกดส่งเป็น gift code นะ เพราะผมชอบกด redeem เอง แล้วกดมาที่ Steam แล้วก็จะได้เกมใน Steam อีก ไม่ต้องกลัว คีย์แต่ละคีย์ใช้ไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะ เพราะผมใช้มาหมดแล้ว ก็ขอจบเพียงการหาส่วนลด Steam เพียงเท่านี้นะครับ ในแบบที่สอง ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมกับ Kururu LABO เย่